อืมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับมาร์คเฮอร์ดิ้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศตอนเที่ยงนะคะทุกคนนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับนี่ดูเวลานะครับเนี่ยเนี่ยเอานาฬิกามันเอียงอีกแล้วเหรอเนี่ยชอบวางเอียงทุกครั้งเลยนะเนี่ยนะ เออไม่เป็นไรหรอกครับเนาะนาฬิกาเองก็เรื่องของมันนะครับนะ ตอนนี้นะครับให้ดูว่าตอนนี้นะครับมันคือเวลาเที่ยงสองนาทีแล้วครับหรือสิบสองนาฬิกาสองนาทีนะครับ ซึ่งเวลานี่คือเวลาภาคไทยเองนะครับนะเนี่ยเนาะ ตอนเช้านี้ก็อัปเดตสารแล้วเนี่ยรอมันสักประมาณสามชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ มาอัปเดตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือเวลาตอนเที่ยงนะครับเนาะเที่ยงจะสามนาทีแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับเกือบสามแล้วแต่ถ้าเที่ยงโอเคนะ ตอนนี้นะครับก็คือเวลาเที่ยงสามนาทีแล้วค่ะทุกคนนะครับนะ เนาะ นะครับอากาศนะคะยังก็ยังหนาวอยู่นะครับนะมา สี่จุดสอง เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเมื่ออุณหภูมิสูงถึงหลักหลักที่ ทำให้น้ำแข็งละลายได้ถึงศูนย์องศาขึ้นไป มันจะทำให้ อุณหภูมินั้นหยุดนิ่งเลยนะครับหยุดนิ่งทั้งวันเลยไม่มีกลาง แม้กลางคืนมันก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเป็นตอนที่แบบว่า แต่ถ้ารอให้มันแต่ถ้าแต่ถ้าอยากให้มันเป็นห้าองศา พรุ่งนี้ก็ต้องรอต้องก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับห้าองศาเลยนะครับ เพราะว่าเขาปรับมาตรการใหม่นะครับนะในการที่จะทำให้อุณหภูมินั้นครับ เนาะ เขาบอกว่าประเทศกรีนแลนด์นะครับอุณหภูมิตอนบนนะครับจะอยู่ยี่สิบองศานะครับซึ่งก็ได้อยู่นะครับซึ่งใครอยู่กรีนแลนด์ได้อยู่นะครับนะแม้มันก็จะมีหนาวเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่า แต่ถ้าตอนบนหน่อยก็อาจจะสิบเก้า สิบแปดหน่อยเงี้ย ไม่ต้องเป็นไรหรอกครับ คนอาจจะสร้างบ้านกันเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าต้องอพยพไปอยู่ไงแต่ถ้าฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะ ค่อยๆกลับมาครับ ฤดูหนาวนี่เขาก็อพยพอีกนะ โอ้โห นะครับ ฤดูฤดูหนาวนี่ต้องมีการอพยพคนจำนวนคนอีกนะครับก็ไม่ต้องเป็นไรหรอกครับนะ ตอนนี้นะครับกี่นาทีแล้วเนี่ยอัปเดตไปกี่นาทีแล้วเนี่ยสองนาทีสิบเจ็ดวินะครับโอ้โหแป๊บเดียวเองอะ นับนับเลขแทบจะไม่ไหวเลยครับนะเออ เนาะถ้านับเลขแบบนี้อาจจะยังไม่ร้อยสามสิบเจ็ดก็ได้นะครับเนาะ โอเค เนาะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสภาพอากาศนะครับเนาะสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวนะคะทำให้ ผู้คนนั้นเริ่มเสียชีวิตลงนะครับหรือผู้คนอพยพนะครับเนาะ ซึ่งถ้า ถ้ากลับมาอยู่ได้อุณหภูมิในนี้ก็ต้อง อย่างน้อยประมาณศูนย์ถึง สามสิบก็พอแล้วครับนะแต่ถ้าสามสิบสองเนี่ยสามสิบสามเนี่ยก็ร้อนแล้วครับ มันร้อนแล้วครับเนาะ นี่แหละจึงทางการนั้นเขาก็เลยต้องสร้างสนามบิน สนามบินในประเทศกรีนแลนด์ตอนบนๆมานะครับเนาะ เขาบอกว่าอุณหภูมินั้นจะอยู่จะยี่สิบด้วยนะ เขาบอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ยี่สิบ ซึ่งก็อยู่ได้แหละ นะ ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ถ้าประเทศเขตหนาวนั้นอุณหภูมิก็จะ ไม่ค่อยสูงมากนะครับนะ บางที่นี่เขตหนาวบางที่อาจร้อนฮวบๆเลยก็ได้ครับ นี่กรีนแลนด์อยู่อาจจะอยู่ได้นะสำหรับใครที่เป็นนักฝีมือหรือใครจะย้ายนะคะแต่พี่จะรออยู่ในประเทศรออยู่ไปหนึ่งปีนะครับจนกว่า นะครับเดี๋ยวถ้าอยู่ครบแล้วนะครับเราก็จะย้ายเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปดูบรรยากาศที่กรีนแลนด์นะครับว่าอุณหภูมินั่นเท่าไหร่ยี่สิบจริงไหมนะครับ นะ เพราะมันร้อนอย่างฮวบๆเลยครับ เนาะ ร้อนมากครับ นี่ถ้าไม่มีภูเขาสูงบั่นไม่ใช่ดิ นี่เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีภูเขาสูงก็ยี่สิบแหละเพราะว่ามันอยู่เหนือไงก็เลยอุ่นมันก็เลยอากาศเย็นหน่อยนะครับ โอ้ขนาดขนาดกรีนแลนด์นั่นยัง ยังน้ำแข็งละลายเลยแล้วแต่ประเทศไทยจะรอดไหมเนี่ยน้ำน้ำแข็ง ที่แค่น้ำแข็งละลายนี่ก็หนักเลยนะเนาะ แต่เนี้ยดีมันเป็นกรีนแลนด์ก็เลย ก็เลยโหดน้อยกว่าถ้าเป็นแอนตาร์กติกหรือแอนตาร์กติกาแหละ เนาะมันก็จะโหดกว่าสองเท่าเลยนะคะเพราะว่าน้ำนั้นมันน้ำแข็งมันเยอะขั้วโลกใต้อะนะ ตอนนี้นะครับขั้วโลกใต้ก็ติดลบเลยนะครับนะ ตอนนี้ครับคือเที่ยงหกนะครับเกือบเที่ยงเจ็ดแล้วเนาะ โอเค จะต้องเดินไว้ไหนนะพี่ยังไม่รู้เลยอ๋อโอเคก็ต้องเดินแหละเนาะ เออวันนี้เห็นเครื่องบินชัดว่ะเนาะ ตอนนี้นะครับยังไม่มีเครื่องบินไหนไปกรีนแลนด์เลยครับเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างสนามบินเองนะครับเนาะสนามบินนี้เขาจะเสร็จ เสร็จวันไหนก็พี่จะบอกอีกทีนะครับนะ เดี๋ยวจะเสร็จเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเขาใช้แรงแรงงานจำนวนหนึ่งหมื่นคนโอ้โห นี่คงจะเสร็จไวอยู่หรอกนะหนึ่งหมื่นคนอะ เนาะ หนึ่งหมื่นคนเลยก็ยังดีนะครับนะยังดีกว่าคนหนึ่งสองคนอีก ถ้าอย่างงี้ก็ โหไงแท้ไงอากาศก็ร้อนทันนะครับ เนาะไงก็อากาศก็ร้อนทัน เพราะว่าตอนนี้นะครับอากาศนะครับร้อนมากครับนะร้อนมากนะครับ ไม่ใช่ดิหนาวอยู่นะครับหนาวมากไม่ใช่ร้อนมากดิพี่พูดผิดขออภัยค่ะแบบ ที่พี่พูดผิดนะครับร้อนมากครับ เดี๋ยวจะร้อนมากนี้จะต้องไปพูดในวันที่หลังยี่สิบเมษายนขึ้นไปเพราะว่าอุณหภูมินี้จะขึ้นถึงสามสิบเอ็ดองศานะครับ ซึ่งสามสิบเอ็ดองศานี่คือแปลว่าร้อนแล้วนะแปลว่าร้อนแล้วสามสิบเอ็ดยี่สิบเก้านี่คือคือเย็นๆหน่อยๆเองแต่ถ้าสามสิบก็คือแบบว่าอุ่นๆไงเนาะสามสิบ ก็อยู่ได้แต่สามสิบเอ็ดนี่คือ เราจะให้ผู้คนเริ่มอพยพไปเรื่อยๆนะครับ บางทีนี่อุณหภูมิจังหวัดประเทศไทยเรา ยี่สิบ องศา มันก็มีผู้คนอพยพแล้วนะ เนาะ ซึ่ง ซึ่งถ้านั่งเครื่องบินไปกรีนแลนด์นั้นจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าไปโปแลนด์ ถ้าไป ไปเมือง เมืองฝรั่งเศสอย่างเงี้ย จะต้องใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าคิดว่านั่งกรีนแลนด์จะใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้านั่งกรีนแลนด์ ถ้านั่งเครื่องบินไปกรีนแลนด์ใช้เวลาเกือบหนึ่งวัน หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งจะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง เพราะเครื่องบินนั้นก็ต้องหาวงวงในการจอดนะครับ เหมือนเสียง เสียงใครเปิดประตูเลยครับ พ่อมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่พักคลิปไว้ก่อน นะครับ โอเค นี่เลยนะครับ เขาใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงในการที่จะไปกรีนแลนด์นะครับ เนาะ นะครับ หรือ เรานอนหลับพอดีแหละนะ ถ้าเราลงมานี่นะครับ เราไม่มีโอกาสเดินเลยครับ นะครับ เพราะว่าพี่เดินลงมาไง เพราะว่าแม่มาไง เพราะเราต้องเดินลงมานะครับ เพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ครับ อากาศยังหนาวอยู่นะครับ ถ้าอุณหภูมิสักประมาณ สักยี่สิบแล้วอ่ะ เราจะเริ่มให้ผู้คนอพยพแล้วนะคะ เพราะว่าอุณหภูมินี้จะสูง สูงเพิ่มขึ้นสององศาในวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ นะ โอเค ถ้า ถ้าเราอยู่นี่คืออาจจะร้อนแน่ๆ ร้อนแบบว่า เป็นลมแดดอาจจะได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนต้องร้อยกว่านะครับ เราจะอยู่ว่าเราจะเป็นโรคลมแดดจริงไหม แต่ถ้าเราอยู่เราก็ย้ายไปกรีนแลนด์ดีกว่า เพราะว่าตอนคืนนั้นกรีนแลนด์อาจจะหนาว อาจจะเย็นๆนะครับ นอนห่มผ้าได้สบายเลย เนาะ เมืองกรีนแลนด์นะครับ ถูกตั้งขนาดว่าเราจะตั้งเป็นเมืองกรีนแลนด์ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า แล้วกัน ถึง หนึ่งจุดหก นะ โอเค เนื่องจากเราย้ายมานี่ครับ เราไม่ เรา เราจะไม่ เราจะไม่เดินนะคะ เพราะว่า ตอนที่นั้นมันอากาศมัน มันก็ ดีในระดับหนึ่งแหละนะ อากาศมันหนาวก็ไม่มี ไม่ก็ไม่ก็มีร้อนหน่อยนะครับเนาะ ต้องสี่องศา ถ้ามันเพิ่มขึ้นแบบนั้นผิดปกติซะแล้วนะคะ ถ้ามันเพิ่มขึ้นอย่าง อย่างว่า อย่างเหมือนกับ รถวิ่งห่อๆเงี้ย มันเร็วมันก็ผิดปกตินะครับ ถ้ามันเพิ่มขึ้นแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้ามันเพิ่มขึ้นแบบสิบองศาต่อวันนี่คือจะคงจะบ้าตากับอากาศมันร้อนๆแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิหลักสิบมันก็จะเพิ่มขึ้นสองใช่ไหม แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง ตรงวันเสาร์นี้กับอาทิตย์นี้จะเป็นวันหยุดไง ทำให้เลยอุณหภูมินั้นเพิ่มขึ้นได้ช้ากว่านะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ถูกขนาดนั้นว่าเป็นวันหยุดนั่นเองนะครับ เขาเลยตั้งอุณหภูมินี้มันน้อยกว่านะครับนะ เพราะว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์นั้นมันเพิ่มขึ้นอีก อากาศนี่คงจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรืออาจจะเป็น สองร้อย แล้วล่ะนะ หรือว่าอากาศนั้นอาจจะร้อนถึง สองร้อย องศาก็ได้นะครับนะ ถ้าเขาไม่ระงับวันเสาร์อาทิตย์ในวันในอุณหภูมินั้นได้ เขามันก็จะหยุดชะงักลง จะทำให้ระบบนั้นมีปัญหาได้นะครับ ทำให้การ การเคลื่อนที่ของระบบนั้นค่อนข้างมีปัญหาเยอะแยะนะคะ เพราะว่า ถ้าเขา ให้วันเสาร์อาทิตย์นั้นเพิ่มขึ้นต่อต่อไปอย่างเงี้ย เท่า เท่ากับวันจันทร์ศุกร์เลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีนะครับเนาะ เขาก็เลยต้องปรับแต่งเป็นขนาดแบบว่าเป็นวันหยุดนั่นเองนะครับ หรือทำให้อุณหภูมินั้นเพิ่มได้ช้าลงนะครับนะ ซึ่งสาเหตุนี้จะทำให้อุณหภูมิวันเสาร์กับอาทิตย์นั้นช้าลง มีสาเหตุอยู่ กี่ข้อเรามาทายกัน นะครับ สาเหตุนี้ก็เกิดจาก ถูกขนานนามว่าเป็นวันหยุดนั่นเอง เขาก็เลยเป็น ทำให้การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินั้นหยุดชะงักลงหรืออาจจะช้าลงก็ได้นะครับ นะ ทำให้การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินั้นได้ช้าลงมากเลยครับนะ สิบเท่านะครับ เนาะ สาเหตุที่สองก็คือ เมื่อถ้าอุณหภูมิเพิ่มสูงเกินไป ระบบอาจ ระบบ ระบบทางการที่เขาจะประมวลผลนั้น จะช้า จะช้าตอบสนองช้าลงนะครับ เหมือนกับโทรศัพท์ ที่มัน มี เอฟ พี เอส อยู่ในระดับที่ประมาณ สัก สิบ ถึง ยี่สิบ ประมาณสัก สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ระบบถ้ามันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไประบบ เอฟ พี เอส นั้นอาจจะ ห้า หรืออาจจะ หนึ่ง นะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งเขากำลังจะสร้างสนามบินในประเทศกรีนแลนด์อยู่นะครับนะ ก็ต้องรีบสร้างให้เสร็จนะครับในวันที่ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาเสร็จวันไหนเราก็จะบอกนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าเขาจะเสร็จวันไหนนะ เดี๋ยวเราจะบอกนะครับเนาะ แต่ถ้าถ้าย้ายไปเร็วหน่อยก็จะต้องหาเครื่องบินของส่วนตัวไปนะครับ เนาะ เพราะว่ามันจะเสร็จช้ามากๆเลย สนามบินมันโคตรใหญ่ครับ ใหญ่เท่าประมาณสนามบินดอนเมืองของเราเลยนะครับ ซึ่งถ้าเขาจะเลือกสนามบินเหมือนสุวรรณภูมิ มันก็ต้องใช้ระยะทาง หก กิโลเมตรนะครับ โอ้โห มันยาว อันนี้มันยาวมากเลยครับนะ ยาวมากๆเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ โห พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เวลา สิบสาม นาทีดิ พรุ่งนี้ก็ต้องอัปเดต สิบสาม นาทีนะ ให้จำไว้นะครับ เนาะ เนาะ มันจะต้องลดขนาดเร็วนะครับนะ ถ้าใครไม่จำเป็นก็ เราก็ต้องเปลืองตังกับการขึ้นเครื่องบินไปมานะครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่เองนะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าแม่เพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนเกินไปอย่างเงี้ยเราขอย้ายเลยนะครับนะ ร้อยองศาเงี้ยต้องคนหลายคนต้องย้ายเลยล่ะหรือถ้าใครย้ายไม่ทันก็คนบางคนอาจตายได้ครับเพราะว่ากรีนแลนด์นั้นมันเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าในส่วนนั้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ยี่สิบองศาด้วยไง ตอนมันบนแต่ว่าไม่ไม่บนสุดมากๆนะแต่ถ้าบนสุดมากมากแบบว่าสุดสุดขอบตาอะไรอย่างเงี้ย อุณหภูมิอาจจะประมาณสิบตกไปที่สิบเก้า สิบแปดอย่างเงี้ยหรืออาจจะตกไปที่สิบห้าอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีก็อาจจะได้นะครับนะเพราะว่า ถ้ามันเหนือสุดโลกเลยอะอุณหภูมิอาจตกไปแบบว่า ประมาณสัก ประมาณสักสาม สอง หนึ่งหรืออาจจะติดลบหน่อยๆก็ได้นะครับ เนาะ ซึ่งถ้าใครไปเหยียบบนผาน้ำแข็งบนขั้วโลกเหนือของกรีนแลนด์อย่างเงี้ยก็ต้องระวังไว้นะคะเพราะว่า ถ้าใครอยากจะไปก็ ก็ต้องนั่งรถไปเองเพราะว่าต้องนั่งระยะทางไกลๆหน่อยนะครับ เนาะสักร้อยสองร้อยกิโลเมตรอ่ะต้องต้องเปลืองค่าน้ำมันอีกนะครับ แล้วเขาจะเตรียมตัวสร้างถนนไว้ด้วยนะครับนะล่วงหน้าเลยในกรีนแลนด์นะครับเขาก็เราจะเตรียมตัวสร้างไว้ นะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับเราจะมาบอกเองนะครับเพราะว่า คนต้องหมื่นคนก็ต้องเสร็จ ก็ต้องเสร็จไวๆนะครับนะ โอเคสิบสามนาทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแม่งเร็วเลยนะโคตรเร็วเลยครับตอนนี้นะครับเที่ยงสิบแปดแล้วค่ะทุกคนนะครับ เขาก็จะเตรียมตัวสร้างถนนในประเทศกรีนแลนด์นะครับนะ เขาจะเตรียมตัวซึ่ง เขาต้องเตรียมตัวใครๆก็จะเตรียมตัวสร้างแหละเนาะเพราะว่าจะได้มีนะครับเนาะดูซิว่าเมืองนี้แผนมันจะสำเร็จไปเท่าไหร่นะครับ จนกว่าหรือถ้าเสร็จแล้วสนามบินเสร็จแล้วเราก็จะบอกนะครับถนนเนี้ยสร้างจนกว่าอุณหภูมิจะถึงสามสิบเขาก็จะหยุดการสร้างอัตโนมัติในประเทศไทย แต่ในประเทศกรีนแลนด์อาจจะยังคงหนาวๆอยู่ก็ได้นะก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องเสียใจไปว่า เราไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีก เราก็ได้กลับมาแหละถ้าทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับฝากกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจมาเคอร์ดิ้งครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการให้ไป จะได้มีจะได้ไม่พลาดพลาดคลิปใหม่ๆของเราเลยนะครับขอบคุณครับ สภาพอากาศวันนี้ หนาวครับ หนาว